ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ เราจะมาศึกษาเรื่องเซต เป็นเรื่องเซต SET นะครับ เรื่องเซต เป็นเรื่องย่อยนะครับ คือเรื่องแผนภาพและเอกภพสัมพัทธ์นะครับ แผนภาพนักเรียนมองในแบบไหนครับ แผนภาพก็คือ ก็เหมือน แผนภาพเรื่องเซตมันจะเป็นแบบนี้ลูกนะ ก็คือการเขียนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ครูจะให้นักเรียนรู้จักตัวหนึ่งนะ คือเรียกแผนภาพเวน แผนภาพเวน นะครับ อนุสองตัวนะครับ คำว่าเวนเนี่ยเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ VENN นะครับ แผนภาพภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า diagram diagram นะครับ diagram เขาเรียกว่า Venn diagram แต่ตอนนี้ต่อมาช่วงหลังเขาให้เรียก เป็นภาพ Venn diagram ตอนแรกให้เป็นเกียรติแก่ ในเวนนะครับ แต่ก่อนมีชื่อออยเลอร์ด้วยเวนออยเลอร์แต่นี้มาเปลี่ยนเป็นเฉพาะแผนภาพเวนหรือให้เรียกย่อๆว่าแผนภาพเวน เรียกว่าแผนภาพเฉยๆนะครับ แผนภาพหรือเรียกว่าไดอะแกรม เรียกว่าไดอะแกรมนะครับ อย่างเดียวก็พอณปัจจุบันให้เขียนแบบนี้ง่ายๆนะครับ อีกอันนึงเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เอกภพสัมพัทธ์มันเป็นยังไง พวกเราเคยดูการประกวดนางงามไหม นางงามจักรวาลนะครับ เอกภพสัมพัทธ์ก็คือจักรวาลนะครับ เอกภพก็คือจักรวาล เพราะฉะนั้นเอกภพก็ใช้ย่อภาษาอังกฤษว่าเอกเดี๋ยวนะขอโทษนะ เอกภพ สัมพัทธ์ เขาใช้ว่า Universe นะ Universe เขาใช้ตัว U หน้าเนี่ย ย่อแบบนี้ลูกเขียนเป็น U เอียงๆนะเป็นตัวเขียนนะครับ ย่อว่า U หรืออ่านว่าเอกภพสัมพัทธ์ เอกภพคำเดียวกันแหละนะ เพราะฉะนั้น เป็นคำใหญ่ใหญ่มากๆ นักเรียนอาจจะงงจะพูดให้ฟังนะครับ เอกภพเป็นแบบไหน สมมติว่าเขานิยมใช้ แผนภาพนิยมใช้เป็นแบบนี้ลูกสามสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยม อะไรนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ใน อันนี้คือ แผนภาพ นะครับ แผนภาพ ในนี้ก็จะมี Universe Universe คือสิ่งที่ใหญ่ที่สุด ที่กล่าวถึงณตอนนั้น ที่กล่าวถึง เช่นครูกล่าวถึงโดยดูก็ยังมองเห็นภาพกว้างๆ พวกเรารู้จัก Universe เอกภพซึ่งมีกลุ่มดาวกาแล็กซี่ไหม เช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอะไรแบบเนี้ย กาแล็กซี่อะไรก็ไม่รู้ กาแล็กซี่เป็นกลุ่มๆถ้าเราไปมองบนท้องฟ้าเนี่ย พวกกลุ่มดาวทงดาวไถเป็นกลุ่มดาวนะ นักเรียนเคยมองไปท้องฟ้าไหมเยอะแยะนะ ซึ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะ แล้วก็ นะ เช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ย ก็จะมีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ดาวเสาร์ดาวอะไรจีปาถะเนาะเป็นกลุ่มดาวใหญ่มาก อย่างนี้ก็กาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่หนึ่งโอ้โหมโหฬารเลยแหละเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ตั้งชื่อว่าครูก็ตั้งชื่อกาแล็กซี่ A B B C D E F M N P Q R N P Q R Z อะไรเงี้ย นี่คือไอ้ข้างในเนี่ยเป็นกาแล็กซี่ต่างๆ ยกตัวอย่างให้ฟัง Universe ก็คือสิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นจักรวาล จักรวาล เพราะฉะนั้นA B C D คือเป็นเหมือนกาแล็กซี่ แล้วก็จะมีของข้างในเยอะแยะเป็นคนเป็นโลกอะไรอยู่เงี้ย อันนี้คือเพราะตอนนั้นต่อไปนี้คุณจะเรียกว่าเซต เซต A เซต B เซต C เซต D ซึ่งเป็นลูกย่อยของ Universe นะครับ มีเสียงตุ๊กแกด้วยนะครับไม่เป็นไร <laughs> เพราะฉะนั้น เอาไม่ต้องเป็นไรนะครับตุ๊กแกเป็น sound ประกอบเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยว <laughs> หนูรู้จักคำว่า ABC เนาะก็คือเป็นลูกย่อยของ Universe นั่นเองนะครับพอกล่าวถึง Universe ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้ว จะเอา A มาอยู่ข้างนอกแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ Universe ใหญ่ที่สุดมันต้องอยู่ข้างในอย่างนี้เสมอนะครับโดยหลักการเป็นแบบนี้นะโดยหลักการเป็นแบบนี้อ่ะครูจะยกตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งให้ดูนะครับ ครูมี Universe ระหว่าง 1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ หนูเข้าใจว่ายังไง Universe มีแค่ 1 ถึง 1 2 3 ตัวนี้คือความหมายคือเป็นช่วงต่อเนื่อง ถามว่ามีเลขอะไรบ้าง มีครับ มี 4 5 6 7 8 9 ทราบยังไง ดูความสัมพันธ์ด้านหน้า วิธีการนะ ให้ดูความสัมพันธ์ด้านหน้า ว่ามันมีอะไรต่อเนื่องกัน จนถึงไม่เกิน 10 โอเคนะครับ1ถึง 10 ครูถามว่ามี 11 12 ได้ไหมคำตอบว่าไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่า Universe ใหญ่ที่สุด มี Galaxy A ต่อไปก็เรียกว่า A นะ เซต A นะ เป็นเลขเซตแล้วนะ ไอ้ Galaxy ต่างๆที่ยกตัวอย่างให้ดูกูจะเรียกว่าเซต A ความหมายก็ประมาณว่ามี 1 มี 2 มี 3 นี่ มีสมาชิก 1 2 3 ช่วงอย่างกัน1ก็คือโลก2ก็คือดวงอาทิตย์3คือพระเสาร์ยกตัวอย่างประมาณนี้ สมมุติเฉยๆสมมุติเฉยๆนะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ มันคืออะไรกันไม่รู้ เป็นสัญลักษณ์เฉยๆอันนี้คือ 3 4 6 แบบนี้ 8 แบบนี้ โอเคเนาะกูให้ดู 4 คือเท่าไรลูก 4 คือ 1 2แบบนี้ ดูนะ อันนี้โจทย์บอกให้เขียนแผนภาพให้เขียน แผนภาพ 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 คือแผนภาพเวนนะ คือแผนภาพเวนอ่ะนักเรียนจะเขียนยังไง อ้าวครูเขียนข้างๆดีกว่านะจะได้เห็นภาพเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นกัน ครูขอลบ ตรงนี้ก่อนนะให้เขียนแผนภาพ ให้เขียน แผนภาพนะครับ ครูใจต่อนะครับวืบวืบนี่เป็นสี่เหลี่ยม Universe ก็เขียนเลยครับนี่ Universe เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ใน Universe โอเคนะครับ เอาเราก็มาลองมองลองเขียนเล่นๆดูครับ ลองเรียนเขียนอะไรก่อนเขียนเซต A เขียนเซต A นะเซต A อยู่ตรงนี้ครับคุณครูดูนะ1 2 3นี่เซต A โอเคนักเรียนดูดีนะ มันอยู่ตรงไหนนะนักเรียนดูช้าๆเซต A ไปแล้วครับ1 2 3เอาเซต B ล่ะอันนี้เขียนแล้วนะเซต B นักเรียนดู B กับ A อะไรมันตัวเกี่ยวข้องกันบ้าง นักเรียนเห็นเลขตัวนี้ไหมลูกเห็นเลข3ไหม เกี่ยวข้องกัน เห็นไหมลูกเพราะฉะนั้น3มันจะต้องมาเกาะกัน3เกาะกันส่วน4 6 8มันเกี่ยวกับไปใน A ไหมไม่เกี่ยวมันก็ต้องเป็น4 6 8ครับอันนี้ชื่อว่าเซตอะไรครับเซต B ใช่ไหมลูก มาดูเซต C ครับ1 2 1 2มันอยู่ใน A เลยนี่ถูกไหมลูก1 2มันอยู่ใน A เลย เอ๊จะเขียนยังไงดีนะ กูเอาไปสีอะไร สีดำแล้วกัน นะสีดำ1 2มันอยู่ในเนี่ยครูก็ทำแบบนี้ลูก นะ ตัวที อยากให้สีดำนี่1 2นี่เซตอะไรลูกเซต C นักเรียนมองความสัมพันธ์ออกไปลูก C 1 2มันก็อยู่ใน C ไม่ต้องเขียนใหม่ให้เขียนตัวเลขแค่ครั้งเดียวแต่ใช้ไอ้อะไรนะไอ้เซต เกาะกันไปเกาะกันมา โอเคเนาะ ถามว่าใน Universe ครบหรือยังสมาชิกมันมีทั้งหมด10ตัว1 2 3 4 6 7 8 9 10 1ไปแล้วนะลูกนะ1ไปแล้ว2ไปแล้ว3ไปแล้ว4 5ไปยัง5ยังไม่มีก็เขียนข้างนอกเพราะมันไม่เกี่ยวข้องนั้นเลย5 6ไปยัง6ไปแล้ว7ไปยังยังครับ8ไปยัง8ไปแล้ว9ไปยัง9ยังครับ10นี่ครับ นักเรียนลองนับดิมันจะหมด10ตัวไหม1 2 3 4 5 6 2 4 6 8 10ครบ พอทำได้ไหมครับเนี่ย ตัวอย่างที่1กูให้ตัวอย่างเดียวเนาะ ลองทำให้ครูดู โอเคไหม โอเคนะครับ เอ้ยอีกตัวอย่างที่สองนี่ก่อนตัวอย่างที่สอง ดูนะ อย่างที่สอง ครูมีแผนภาพ นี่นะลูกนะ Universe 3 4 9 8 นี่เซตอันนี้ M อันนี้ N นะ P 6 5 2 7 6ไม่ใช่ 6 7 13 22นี่ ให้เขียน แยกเป็นเซต A เอ้ยเซตอะไรลูกมีเซตอะไร เซต M เซต N เซต P แล้วก็ Universe นักเรียนเขียนกลับที่ ครูเขียน Universe ก่อนเลยไหม เพราะ Universe ก็ได้มาทั้งหมดถูกไหมลูก มีอะไรบ้างต้องเขียนควรเขียนจากน้อยไปมากเลขน้อยสุดคือเลขอะไร2ต่อไปนะครับ3 4 5ไม่มี5มีนะ5 6 7มีไหม7 8 9อะไรครับ13 22พี่ก็เกินไหมลูก2 4 6 8 10 2 4 6 8 10ครบแล้วเขียน A ที่ลูกเขียน M M คืออะไรบ้าง คือต้องเขียนน้อยก่อนนะลูกนะ3 9นะเซต N มีอะไรบ้างลูก ดูดีนะเซต N คืออะไรไม่เกี่ยวเลย3 4 6 8นี่ เรียงดีๆนะ ส่วนเซต P มีอะไรบ้างลูกเขียนน้อยจากน้อยดิ เขียนมากก็ไม่ผิดลูกไม่ผิดแต่ว่าควรเขียนให้มันดูสละสวย2 5 6 8โอเคไหม นี่เรียบร้อยแล้ว ยากไหม ไม่ยากเลย โอเคนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง เขียนมีเซตให้ Universe ให้แล้วมาเขียนเป็นรูปแผนภาพ เป็นภาพ Venn นะเป็นภาพ ต่อไป มี กราฟให้แผนภาพให้แยกออกมาเป็นเซต โอเคนะลูกเนาะ เราไปเขียนกันบ้านสัก2ข้อเนาะ โอเคครับ แบบฝึกหัดนะครับลูกนะ ข้อที่1มี Universe คือ 2 4 6 8 9 12 18 20 25โอเคนะครับ A มีสมาชิก 2 4 9 18 นะครับ B มีสมาชิก 2 4 ครับ C มีสมาชิก 18ให้เขียน แผนภาพ เวียนนะแผนภาพเวียน โอเคนะครับแผนภาพ ข้อที่2ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ข้อที่1นะลูก มีแผนภาพอยู่แบบนี้ กูเขียนอยู่ฝั่งนี้นะดีนะ กูเขียนขึ้นมาไม่มั่วมั่วนี่แหละ <laughs> กูอยากเขียนอะไรก็เขียน <laughs> ให้สับสนเราจะได้คิด 1 2 8 17 นี่ 19 อยู่ตรงนอกนะ 16 18 32 24 นี่ 50 100ข้างนอกอีกสัก200นี่ โอเค <laughs> งงไหมลูก ไม่งงเอา อีกสักอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ตั้งชื่อว่า A อันนี้คือ B อันนี้คือ C อันนี้คือ D นะครับ อันนี้มีชื่ออย่างมีแล้ว งงไหมเนี่ย เอาอีกสักตัวหนึ่ง กูเอาตัวนี้นะวืบ เซต E เซต E นะ จงเขียน เซต Universe เซต A เซต B เซต C เซต D เซต E ครบไหม A B C D E โอเค ก็เขียนมองเห็นก็เขียนเลยลูกไม่ยากหรอก เขียนนะอันไหนเกาะอันไหนก็เอาไปเลย นะครับมันซ้อนกันอยู่ก็ไม่ต้องซีเรียสโอเค นักเรียนทำได้อยู่แล้วครับสวัสดีครับ